วิธีพูดอังกฤษแบบเหนือชั้น
มาดูนะครับ มีอะไรบ้างน้องมิ้งเปิดแล้ว อืม
สารบัญ การทักทายการบอกลา
อืม อืม
การแนะนำให้รู้จัก การใช้คำแนะนำ การแสดงความคิดเห็น การชมเชย การต่อว่า
อืม ต่อไป
การทักทาย
เขาบอกว่าไง การทักทาย
Good morning สวัสดีตอนเช้า
อ่า
อรุณสวัสดิ์ Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนเย็น
อืม
Hello สวัสดี Hi สวัสดี How do you do สวัสดีค่ะ ครับ What up man ไงเพื่อน Yo what up เป็นไง Hello there สวัสดี Peekaboo จ๊ะเอ๋ Hi guys ซูอุ้ย Hi guys ซูสวัสดีทุกคน
อืม อ้าวหน้าต่อไปนะครับ อ้าวอันนี้คืออะไรการตอบกลับเป็นไง
I'm okay ฉันสบายดี I'm alright ฉันสบายดี Good
อืม อืม
ดี Very good ดีมาก Great เยี่ยม Awesome วิเศษ Terrific วิเศษ Excellent ยอด
Excellent
Excellent เยี่ยมเยี่ยม
ยอดเยี่ยม โอเค ต่อไปแล้วครับว่าไง
ถามกลับ
อืม
And do you แล้วคุณล่ะ And do how are do you แล้วเธอสบายดีไหมล่ะ
อืม
How about to you แล้วเธอล่ะ
หน้าต่อไป
ต่อไปการบอกเวลานะ
เดี๋ยว เดี๋ยวการบอกเวลาเราจะพบกัน วิดีโอถัดไปนะครับน้องว่าไงโอเคบ๊ายบายน้องมิ้งบ๊ายบาย
บาย